ครม.สัญจรนัดล่าสุดจัดที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งรัฐบาลชี้นครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ พร้อมผลักดันสู่ศูนย์กลางด้านธุรกิจและการท่องเที่ยวค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ซึ่งครั้งนี้เลือกจังหวัดนครราชสีมา พร้อมติดตามการขับเคลื่อน MICE City เพื่อเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลักดันให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นศูนย์กลางการทำธุรกิจและเมืองท่องเที่ยว ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้น นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยมชมโรงละคร พร้อมชมการแสดงวงดนตรีดุริยางค์เครื่องลม การแสดงวงโปงลาง วงหลานย่าโม การแสดงพื้นบ้าน ซอฟต์พาวเวอร์อีสาน จากนักเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ก่อนจะรับฟังการบรรยาย 10 โมง MICE City เมืองไมซ์มรดกโลก ศูนย์กลางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ถือเป็น1 ใน 10 ของเมืองไมซ์ระดับภูมิภาค มีความสะดวกในการเดินทาง มีการลงทุนเรื่องที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวก เหมาะสมในการเป็นเมืองไมซ์ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงมาก มีสสถึง 16 คน มากเป็นอันดับที่ 2 รองจากกรุงเทพมหานคร การขับเคลื่อนจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นศูนย์กลางของธุรกิจและความเจริญ
เรามีการพัฒนาเรื่องการโลจิสติกนะครับเพราะถนนหนทางนะครับ เรื่องของการเสริมสร้างวัฒนธรรมนะครับและการกีฬานะครับ การท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เรื่องศูนย์กลางทางด้านอาหารนะครับ เราก็มาถึงเรื่องของศูนย์กลางทางด้านการประชุมนะครับ เรื่องการประชุมศูนย์ประชุมนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่า ระยะทางจากกรุงเทพก็มีการเดินทางอย่างสะดวก มีสนามบินอยู่แล้ว ถึงแม้สนามบินอาจจะอยู่ไกลสักนิดนึง เราเองเราก็ไม่หยุดและตรงนี้เราก็พยายามที่จะเจรจากับทางกองทัพอากาศเพื่อจะอาจจะมีการใช้แชร์สนามบินกับกองทัพอากาศเพื่อให้เครื่องบินพาณิชย์มาลงได้ทำให้การเดินทางจากทั่วทุกภูมิภาคสามารถทำได้สะดวกยิ่งขึ้น รวมถึงทั้งจัด international flight มาด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับที่จะเป็นศูนย์กลางทางด้าน MICE international flight หรือว่าสายการบินนานาชาติจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องมีการมาลงที่จังหวัดนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรียังเยี่ยมชมบูธนิทรรศการการพัฒนาจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ ชัยภูมิ และบุรีรัมย์ พร้อมรับฟังรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากนั้นนายกรัฐมนตรีรับมอบของที่ระลึกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชน อาทิสินค้าแปรรูปจากอุตสาหกรรมในท้องถิ่น ภาพพระ รูปปั้นนายกรัฐมนตรี พร้อมกับเซ็นลายเซ็นเป็นที่ระลึก